ของสุขในทุกภาคจาร
โสตยะโอมก็มาภาวิภาพแล้วนะภาพเองภาพอินโนภาพภาพเมสิงเมภาพโยเม
ขออัญเชิญพระเสด็จลงมาในสถานอันโอฬาร
ภาพเมนะกัจเจนะ
ประดับดัดด้วยราชวัตรแม่ชัดธง
พุทธังสำเร็จธรรมังสำเร็จสังฆังสำเร็จ พุทธังวุฒโมนะโมพุทธายะ
ขอพระจงเสด็จลงมาด้วยโปรดปรานในงานดี มีผลสำเร็จสำเร็จเบ็ดเสร็จทุกขั้นตอนอย่าถูกริดรอนด้วยหมู่มารในสถานอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยบุญญาฤทธิ์แห่งพระพุทธศาสนา ขออัญเชิญพระเสด็จลงมา รับเครื่องเส้นสังเวยอันสะอาดปราศจากราคี ล้วนรสดีโอชะมีหัวสุกรมังสะคาทนิยะโภชนิยา อันประณีตทั้งหลายทั้งกุ้งปลาและปลายำปลาท่อนมีอยู่อีกทั้งหมูนอนตองปูไก่ทั้งผองเป็นของที่จัดมา จัดหาจัดเลือกมีทั้งเผือกและมัน ของหวานสารพันผลไม้สารเพ เครื่องสังเวยเจ มีสารพัดทั้งเล่า จัดเอาไว้อย่างดี มาพลูบุรีน้ำพลั่งพร้อม ขอเทินทะห้อมล้อมเสวยสวรรค์เทินณบัดนี้ข้าพเจ้าผู้โหราได้รับบัญชาจากท่าน เจ้าภาพให้ได้ประกอบพิธีบวงสรวง
โสทยะนโมทยะอุคโลนะสังตังโหติอาสังวิสโรพุท
ปวงเทพเทวา ครูบาอาจารย์ทั้งหลายมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
โสทยะโอมก็มาภาวิภาพแล้วภาพเองภาพ
พระธรรมและพระสงฆ์บิดรมารดา
ภาพโย ภาพโยเมสัพเพนะกัจเจวะพุทโธระเบิดตัง
เทพทั้งสิบหกห้องชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
ธัมโมระเบิดตังสังโฆระเบิดตังพุทธังสำเร็จธัมมังสำเร็จสังฆังสำเร็จ
สิบเก้าชั้นพรหมได้เสวยสวรรค์บรรณาการเป็นที่กเกษมสำราญเบิกบานหทัย